ทำดีลับหลัง แม้ไม่มีใครเห็นค่า ดีกว่าทำดีเอาหน้า แต่ลับหลังไม่มีอะไรดีเลย ความไม่ยั่งยืนเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และแน่นอน ความยิ่งใหญ่คือความไม่ยั่งยืน ชีวิตที่ยิ่งใหญ่คือชีวิตที่อยู่ด้วยทานศีล เมตตาและกตัญญู ชีวิตที่มีความดีอาจไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ แต่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ต้องอาศัยคุณธรรมและความดีเท่านั้น ถ้าเราตำหนิตัวเองได้ ย่อมดับที่ตัวเราเอง เพราะตัดกรรมก็ต้องตัดที่ใจ ย่อมไม่มีคู่กรณี เมื่อไม่มีคู่กรณี ย่อมไม่มีโจทก์ ย่อมไม่มีจำเลย เมื่อไม่มีโจทก์ ไม่มีจำเลย ย่อมไม่มีวิบากที่จะมาเสวย เพราะเราเสวยแล้วเป็นเช่นนี้ เป็นโทษ เราจะไม่ให้โทษนี้เกิดขึ้นกับใคร นั่นเรียกว่าเป็นผู้มีจิตเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา นั่นเรียกว่าเชื้อแห่งพรหม